สวัสดีค่ะ วันนี้จึงจะมารีวิว แอร์ เคลื่อนที่ที่ใช้ได้ กับสำหรับบ้านไม้ที่มันมีรูเยอะๆนะคะ สังเกตไหมคะบ้าน มันจะมีรูเยอะมาก เวลาเปิดแอร์ก็เปิดประตูอย่างนี้เลย แอร์ที่จุนใช้ก็คือ นี่นะคะรุ่นนี้ Aconatic นี่ ประกันสามปี แล้วก็หมื่นสองพัน บี พี ยู นะคะ คือตอนแรกจุนว่าจุนจะซื้อ เนี่ย ก็เดี๋ยวจะ ตอนแรกจุนว่าจุนจะซื้อมีเดีย แล้วคนเนี้ย จุนลองไปเปิด ดูก่อนว่า มันมันอันไหนมันแบบฉ่ำกว่ากัน ตอนแรกเปิดมีเดียมันไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ จุนก็เลยลองเปิด Aconatic ดู คือมันฉ่ำมากอะแต่ว่าข้อเสียของมันคือเสียงดัง เนี่ยเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะ แต่บางทีมันทำงานไปบางทีมันก็หยุดเองมันมันอาจจะพักเครื่องมั้งจุนก็ไม่ค่อยเข้าใจกระบวนการของมันเหมือนกัน เนี่ยแล้วมันก็จะมีไอร้อนออกมาตรงนี้ คือจุนลองดูอ่ะจุนตอนแรกจุนก็ไม่กล้าซื้อเนาะแอร์น่ะ เพราะว่าจุนกลัวมันแบบมันมีรูบ้านเยอะไงเนี่ย จุนกลัวว่า มันจะค่าไฟแพง ที่ไหนได้ค่าไฟประมาณสามร้อยเองอ่ะ เปิดแบบประมาณ สิบชั่วโมงได้อยู่สิบ ก็เกือบทั้งวันอ่ะนะ อืม ก็ตั้งแต่เช้าจนแบบสี่ห้าทุ่มอะไรก็ยังเปิดอยู่อ่ะ มันก็จะเย็นฉ่ำมาก แต่เราต้องแบบจ่อมากนะ จริงๆห้องนี้มันอยู่ไม่ได้เลย แล้วคนนี้จุนก็ เอามาจ่อแบบข้างหลังเลยอะแล้วก็นั่งทำงาน ก็รู้สึกว่ามันมันก็ใช้ได้อยู่ มันก็ทำให้ห้องนี้มันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ กล่อง แอร์มันหนักมากเลยนะ เวลาเราไปซื้ออะ เราต้องให้คนไปยกด้วย คือเจ้า Aconatic เนี่ยมันมีกลไกการทำงานยังไงบ้างนะคะ ก็คือมันจะจับเวลาเปิดปิดได้ แต่เอาจริงๆนะ เวลาเราเปิดไปอยู่ดีๆอ่ะ มันก็ชอบดับ อย่างเช่นจุนเปิดมาสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย มันแล้วแต่วันด้วย มันก็ดับเองมัน บางทีมันก็ไม่เปิดเลย ชั่วโมงหนึ่งหรือว่าสามสิบนาทีมันก็เปิดขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะปรับความเย็นได้ คือในอากาศระดับนี้จุนก็จะต้องปรับไปสูงสุด แต่เวลาตอนกลางค่ำๆหน่อยจุนก็จะปรับเป็นแบบ เออ สูงสุด เออ เป็นสูงสุดนะ ถ้าตอนร้อนมากๆ ตอนเที่ยงๆอ่ะ แต่ถ้าตอนกลางคืนจุนจะปรับไปต่ำ ก็กดสวิงได้ให้มันแบบ ตอนนี้จุนก็ทำให้มันสวิงอยู่เนี่ย มันก็จะขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็มันต่ำสุดประมาณ สิบหก องศานะคะ ก็เย็นสุดแล้วอะ่ะ เออ ก็ทำให้เราอยู่ได้ ก็ถือว่าใช้ได้นะ คือเหมือนแอร์เลยอะ่ะ เย็นแค่เฉพาะที่ตรงแค่จุดนั่งเท่านั้นน่ะนะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นโหมดเย็น โหมดพัดลม โหมดแห้ง สูงสุดก็ สามสิบ องศานะ ก็กดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้มันเป็น สามสิบ ลดก็ลดลงมาตรงนี้ คือถ้าแนะนำว่าแอร์ ยี่ห้อไหนดีนะ จุนก็ จุนก็แนะนำ Aconatic นะ เพราะว่ามันฉ่ำแล้วจุนก็ใช้ มาประมาณเกือบเดือนแล้วอะ่ะ มันหนักมากๆเลยนะ น่าจะสามสิบ สามสิบโลได้อยู่นะ คือยกคนเดียวไม่ได้อะสำหรับจูนอะนะ ก็ต้องให้แบบพ่อช่วยยกขึ้นมาบนชั้นสองอะไรเงี้ย เวลาที่เราเปิด เจ้าเนี่ยอยู่ข้างบนเนาะแล้วจุนลงไปข้างล่างเงี้ย จุนรู้เลยว่าจุนเปิดแอร์ทิ้งไว้ มันเสียงดังมากๆ อันนี้คือข้อเสียของมัน แต่ความเย็นของมันอะเออใช้ได้ แล้วมันก็ เออ มันมันชอบดับเองอะไรแหละ อันนี้ที่ไม่ค่อยเข้าใจมัน แต่ว่าด้วยความที่เราก็ร้อน แล้วมันก็ช่วยทำความเย็นได้ แล้วมันก็ไม่ได้เปลืองค่าไฟมาก ก็ ก็แนะนำให้ ลองยี่ห้อนี้ดูค่ะ แบบสำหรับใครที่บ้านไม้ไม่ต้องไปแบบ ทำบ้านใหม่นะ เราแค่ซื้อแอร์หมื่นสามเนี่ย จบทุกอย่าง ค่าไฟเพิ่มสามร้อยโอเครับได้ ค่ะ วันนี้ก็ขอแนะนำสำหรับคนที่มีบ้านไม้และอยากติดแอร์นะคะ ก็แนะนำแอร์ เคลื่อนที่ Aconatic เลยนะคะ